มาดูวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการติดตานะครับ วันนี้มีอะไรบ้าง นี่เป็นไกรตัดกิ่งนะครับ ไกรตัดกิ่งนะครับนะ เทปพันกิ่งนะครับ มีดติดตาต่อกิ่ง อันนี้ทำเองนะครับ สั่งตีเองนะครับ กิ่งพันนะครับ กิ่งพันนะครับนะ อันนี้คือตานะครับ ที่มันโผล่อยู่คือตานะนี่ นี่ตานะครับ นี่นะครับ ตากิ่งนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ แล้วก็ตามนี้เลยนะครับ เฉือนกิ่งลักษณะนี้นะครับ กรีดขึ้นมาด้านบน อันนี้เป็นรูปตัวทีหัวกลับนะครับ อันนี้เป็นรูปตัวทีหัวกลับนะครับ เนี่ยเปลือกออกนิดนึงนะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ นะครับ เสร็จแล้วนะครับ อันนี้คือตานะครับ นะครับ เฉือนลักษณะนี้ครับ ได้แล้วนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เราก็จะฉีกเอาตัวนี้ออกนะครับ ตัวแกนไม้เนี่ยนะครับ ตัวอยู่ตรงนี้นะครับ เอาจากด้านบนลงมาข้างล่างนะครับ เห็นไหมครับ นี่แกนอยู่ตรงนี้ นี่นะครับ นะครับนี่นะครับ เสร็จแล้ว ก็แผ่นตานะครับ สอดเข้าตรงนี้ นะครับ สอดเข้าไปนะครับนะ มันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ หลังสอดเข้าไปแล้วนะครับ นี่ครับ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็พันนะครับ พันด้วยเทปพันกิ่งนะครับ พันจากข้างล่างนะครับขึ้นบน ลงอีกรอบหนึ่งก็ได้ เสร็จแล้วนะครับ <coughs> เราพันไว้อย่างนี้นะครับ จนกว่า ตานะครับ จะเริ่มแตกบริเวณนี้นะครับ เราดูแล้วมันจะเขียวๆขึ้นแล้วค่อยฉีกพลาสติกออกพลาสติกที่ เทปพันกิ่งนี้ออกนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วให้ตามันจะเดินเป็นกิ่งต่อไปนะครับ พันไว้อย่างนี้จนกว่าตาจะเริ่มโผล่นะครับ เราพันทับเลยนะครับพันทับคลุมหมดเลยนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็พันทับคลุมหมดเลยนะครับเนี่ย นะครับ คลุมทับหมดเลยนะครับ นี่ก็รอตามันเจริญเติบโตนะครับ ก็มาดูการติดตาแบบตัวทีกันบ้างนะครับ หลังจากที่ดูแบบตัวทีหัวกลับไปแล้วนะครับ จะได้แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ลอกเอาตัวนี้ออกนะครับ เอาแกนมันออก นะครับ แกนตัวนี้ เปลือกกันออกนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ตาเป็นลักษณะนี้ครับ เอาตัวนี้ออกนะครับ เอาดึงจากข้างบนลงข้างล่างนะครับ ตัวนี้นะ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ฉีกแกนนะครับ ออกจากเปลือก ดึงจากข้างบนลงข้างล่างนะครับ วิธีการทำอย่างนี้นะครับทำตามเลยนะครับ เห็นไหมครับ โอเคครับ ไม่ดูไม่ชัดเลยกล้อง ลักษณะนี้นะ เห็นไหมครับ ข้างหลังอย่างนี้นะครับ แบบนี้นะ แล้วก็กรีดนะครับ เป็นรูปตัวทีนะ อย่างนี้นะครับ อย่างนี้แหละนะครับ แล้วก็กรีดลงข้างล่าง นี่นะครับ เพเยอะเปลือกออกครับ อย่างนี้นะ นะครับ อันนี้ติดตาแบบตัวทีนะครับ ได้อย่างนี้นะครับ เอาแผ่นตานะครับ แผ่นตานี้นะครับ ใส่ลงไป แงะเปลือกออกนะครับ ใส่ลงไปตรงนี้นะครับ ใส่ลงนี้นะครับนะ ครับ ยัดลงไป นะครับ อย่างนี้มันจะได้ลักษณะนี้นะครับ เสร็จแล้วก็พันด้วยเทปพันกิ่งนะครับ พันจากข้างล่างขึ้นบนนะครับ อย่างนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ย นะครับ ตัวนี้คือตานะครับ ตาของหม่อนนะครับ เราเฉือนเอาบริเวณนี้นะครับ เพื่อไปทำการติดตานะครับ ดูชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่คือตาหม่อนนะครับผม